จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินน้ำผึ้งเป็นประจำทุกวัน คลายความตึงเครียด นี่อาจจะฟังดูแปลกใช่ไหมคะสำหรับบางท่าน แต่ความจริงก็คือกลูโคสที่อยู่ในน้ำผึ้งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทของเรา และก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้บำรุงหัวใจ ใช่ค่ะ น้ำผึ้งช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และที่สำคัญยังช่วยบำรุงหัวใจของเรา ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายของเราได้ดีอีกด้วย ช่วยควบคุมน้ำหนัก ใช่แล้ว น้ำผึ้งช่วยควบคุมน้ำหนักของคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักได้ดีอีกด้วย เหมาะสำหรับคนที่ติดหวานแต่ไม่อยากกินน้ำตาลทรายขาว เพราะน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลที่ได้จากธรรมชาติ ยังไงก็ดีกว่าน้ำตาลทรายขาวแน่นอน เราสามารถบริโภคน้ำผึ้งแทนน้ำตาลในบางมื้อได้ อย่างเช่นผสมลงในชาหรือกาแฟ ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้มากเลยค่ะ ช่วยทำให้ผิวของเราใสขึ้น ใช่แล้วค่ะ น้ำผึ้งเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยชำระล้างสารพิษของเสียในร่างกายของเราได้ และที่สำคัญช่วยฆ่าแบคทีเรีย แอนตี้แบคทีเรีย เพราะฉะนั้นการบริโภคหรือการเอาน้ำผึ้งมาประทินผิว จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเราสะอาดแล้วก็ใสขึ้นได้ เราอาจจะเคยได้ยินว่าน้ำผึ้งเป็นยานอนหลับชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะการบริโภคน้ำผึ้งหนึ่งช้อนก่อนนอน จะช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับได้ดีมากๆ เพราะในน้ำผึ้งมีสาร decanoic acid ซึ่งจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และยังไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะช่วยส่งเสริมการนอนที่มีประสิทธิภาพให้เราอีกด้วย แล้วเรามาดูข้อควรระวังหลักๆกันนะคะ น้ำผึ้งไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะในน้ำผึ้งมีกลูโคสและฟรุกโทส ที่จะสามารถซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้อย่างรวดเร็ว เพราะจะมีผลทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่เป็นโรคเบาหวานยังไม่ควรบริโภคน้ำผึ้งนะคะ ไม่ควรที่จะบริโภคในปริมาณที่เยอะจนเกินไป เพราะอย่าลืมนะคะว่าน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่ง ในหนึ่งคนควรจะบริโภคไม่เกิน ห้าสิบ กรัมต่อวัน เพราะการที่เราบริโภคน้ำผึ้งเยอะจนเกินไป ก็จะมีผลเสียต่อร่างกายอย่างเช่นทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันนะคะ